คดีที่มีการขู่จะเอาคลิปลับไปเปิดเผยถ้าหากว่าไม่ยอมโอนเงินให้ ซึ่งเป็นการข่มขู่กับเยาวชนที่จังหวัดเชียงใหม่ เด็กอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นนะคะ ถูกกดดันจนเครียดเสียชีวิต จับตัวผู้ต้องหาได้แล้วก็จริง ตอนนี้มีการขยายผลเพิ่มเติม โดยพบว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่ออีกกว่า 20 คนค่ะ ตำรวจจะเร่งดำเนินคดีเอาผิดในทุกกรณีเพื่อให้ได้รับโทษสูงสุดค่ะ
แล้วกับน้องคนนี้ได้มีกี่ตังค์แล้ว
ของน้องคนนี้รวมยอดก็20,000
เขาโอนมาครั้งละกี่ตังค์
โอนมาครั้งละ4,000
5 ครั้งเนี่ย ครั้ง 4,000 เหรอ
4,500
ครั้ง4,000 5,000
ก็เป็นพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็ก
แล้วตอนโดนจับครั้งแรกโดนจับที่
สตรีและครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ไปร่วมสอบปากคำนายฉัตรพัฒน์อนันตวงศ์ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ฐานความผิดรีดเอาทรัพย์ครอบครองสื่อลามกอนาจารเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตัวเองหรือผู้อื่น
นายสันทพัฒน์เนี่ยก็คือว่า ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับเด็กๆนะครับ
หลังจากที่เขาข่มขู่เยาวชนอายุ 17 ปีให้โอนเงินแลกกับการที่จะไม่นำคลิปวิดีโอลับไปเผยแพร่
นะวันนี้ เด็กๆทุก
ทำให้ผู้เสียหายเครียดจนถึงขั้นทำร้ายตัวเองเสียชีวิต
นะครับก็พยายามทำงานอย่างรวดเร็วนะครับก็ต้องชมเชย
ตำรวจติดตามจับกุมตัวได้ที่หอพักแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ค่ะ เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าข่มขู่เอาเงินจากผู้เสียชีวิตครั้งละ 4,000 ถึง 5,000 บาท รวมประมาณ 20,000 บาท ผู้ต้องหายังเคยมีประวัติก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วเมื่อปี 2562ก่อนที่จะกลับมาเริ่มก่อเหตุอีกครั้งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน
เขาโอนมาครั้งละกี่ตังค์ 5 ครั้งเนี่ย
2564 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าพ้นโทษแล้วต้องไปก่อเหตุ
มีผู้เสียหาย 10-20 คนนะคะ แต่ละคนก็จะถูกขู่เรียกเอาทรัพย์คนละ 10,000 ถึง 20,000 บาท ตำรวจจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีแบบต่างกรรมต่างวาระ เพื่อให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุดกับสิ่งที่กระทำลงไป
จะเห็นได้ชัดเจนว่า 70% 80% กลับมาก่อเหตุเหมือนเดิมหมด นะครับแล้วก็จริงด้วยกลับมาก่อเหตุเดิม แล้วก็จากข้อมูลที่เราตรวจสอบได้นะครับ วันนี้มีเหยื่ออยู่ อีกหลายรายนะครับไม่ต่ำกว่า20รายนะครับซึ่งส่วนนี้เราจะขยายผลต่อนะครับในส่วนความผิดนะต้องเรียนสื่อมวลชนว่า นะครับวันนี้เราจะแยกความผิดออกเป็นต่างกรรมต่างวาระนะครับเพื่อจะให้รับโทษหนักขึ้น
ตำรวจฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองให้คอยสอดส่องดูแลเอาใจใส่บุตรหลานนะคะ ให้คำแนะนำในการใช้สื่ออย่างถูกต้อง เพราะว่าปัจจุบันเด็กเยาวชนเข้าถึงสื่อต่างๆได้ง่ายขึ้น มีโอกาสจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพในลักษณะนี้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ